พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
เรื่องงานเดือนนี้รู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ท่าน เหมือนอยู่ในกรงอย่างเงี้ย ท่านทำอะไรก็ไม่ได้ จะไปไหนก็ไม่ได้ จะเรียกว่า เรียกว่าจะขยับขยายหรือว่าท่านจะปรับวางแผน งานอะไรเนี่ย มันก็ทำไม่ได้นะคะ คือท่านก็ต้อง ก็ต้องทนอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยนะคะ ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะ อาจารย์ก็ดูแล้วมันก็ยังไม่ใช่เป็นเป็นเป็นเวลาที่ดีนะคะ ที่ที่จะ ที่จะมีงานใหม่ที่ที่ที่ดีนะคะ ก็อยากจะให้รอไปก่อนเนาะ ดูเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ อยากให้ท่านระวังเรื่องของความประมาทในการใช้จ่ายการเงินของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ เอฟ ของนะคะ เรื่องของการที่สั่ง ซื้อของออนไลน์ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เรื่องมันจะทำให้ท่านมีปัญหาในเรื่องเงินใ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 นท้ายท้ายเดือนนะคะ เดือนนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นเป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้ด้วยที่จะต้องจ่าย เพราะฉะนั้นเดือนนี้ท่านติดขัดเรื่องเงินนะคะ ต่อมาเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ ถ้าท่านกำลังคบหาดูใจใครสักคนหนึ่งซึ่งระยะเวลาที่สั้นๆนะคะ ท่าน อย่าไปไหนกันสองต่อสองนะคะ อาจารย์อยากให้ระมัดระวังเรื่องเรื่องนี้นะคะ ส่วนท่านที่กำลัง เอ่อก็เรียกว่า คบหากันมานานแล้วนะคะ หมายถึงว่าเป็นมีคู่อยู่แล้วเนาะ ก็อยากจะให้อย่าจะผิดจับถูกกันนะคะ อย่า อย่าจับจ้อง หรือว่าอย่ามองในแต่ข้อเสียของท่านท่านนั้นนะคะ อยากจะให้ เอ่อมองในเหตุและผลนะคะ มองมองทั้งสองทั้งสองด้านนะคะ ก็ ประคับประคองเรื่องความรักไปได้ให้ดีๆนะคะ สุขภาพ สุขภาพเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องของ หนึ่งเลยออฟฟิศซินโดรมนะคะ อยากให้ท่านระวังเรื่องของท่านั่งที่ท่านนั่งทำงานนานๆนะคะ หรือการแช่ทำงานนานๆเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่เอวหลัง ข้อเท้าข้อเข่าอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของ ท่านจะมีปัญหาเรื่องของการนอนนะคะ มันจะมีเรื่องของความคิดฟุ้งซ่านนะคะ เรื่องของการนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ อยากให้ท่านวางความคิดทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ เรื่องของงานเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะคะ นอนให้หลับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านอนถ้าท่านนอนไม่หลับเนี่ยท่านจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาอีกเยอะเลยนะคะ เรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ แก้ดวงเสริมดวงเดือนนี้นะคะ เป็นไปได้ท่านทำโรงทานหรือว่าบริจาค เรื่องเกี่ยวกับ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าจะเป็น หยอดตู้บริจาคที่วัดที่บ้านใกล้บ้านท่านนะคะ หรือว่าท่านอาจจะนำขนมหรือว่านำของอาหารเนี่ยไปให้เพื่อนบ้านหรือว่า ใครก็ได้นะคะ ก็จะทำให้เป็นการแก้ดวงเสริมดวงในเดือนนี้นะคะเคราะห์ร้ายจะกลายเป็นดีขึ้นนะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ ที Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์